ช่วงหลังๆมาเนี่ยสไตล์การแต่งตัวของ Classic Menswear เนี่ยเริ่มจะเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้ว item ที่เป็นเรียกว่า must have item ที่ทุกคนค่อนข้างจะเข้ามามองหา ก็คือจะมี Suit กับตัว Jacket
ทำในญี่ปุ่นแล้วก็จะมีแบบการ collab กับร้านหลายๆร้านอย่างเช่นแบบเป็นพวกแบบบีมหรือว่าแบบชิปส์อย่างเงี้ยก็จะเป็น Ring Jacket for the Decorum
Original Brand เนี่ยมาจากประเทศเกาหลีครับ ได้มีการทำงานร่วมกับ The Decorum มาค่อนข้างนานแล้วครับ ใส่สวมใส่สบาย ใส่ง่าย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นที่นิยมแล้วก็ที่ชื่นชอบของลูกค้าหลายคนที่ได้มีโอกาสได้ลองใส่ หรือได้ลองเอาไปใช้งานกันจริงมาแล้ว
สวัสดีครับผมลิม The Decorum นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมบูมครับเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยสไตล์การแต่งตัวของ Classic Menswear เนี่ยเริ่มจะเป็นที่นิยมมากขึ้นแล้ว จริงๆ ร้านของ Decorum เองเนี่ยก็เป็นร้าน Selected Item ที่หลายๆท่านเองเนี่ยน่าจะเข้ามาหา item ที่ต้องการใช้หรือนำไป match กับลุคกับสไตล์ที่ทุกคนค่อนข้างนิยมกันอยู่ในช่วงนี้นะครับร้านของ Decorum เองเนี่ยก็จะมีตัว item ที่เป็นเรียกว่า must have item ที่ทุกคนค่อนข้างจะเข้ามามองหา ก็คือจะมี Suit กับตัว Jacket วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกของปี 2024 เราก็เลยจะขอถือโอกาสนี้มานั่งคุยกับทุกๆคนนะครับว่าจริงๆแล้วที่ร้านเราเองเนี่ยที่มี 2 แบรนด์เนี่ยของตัว Casa Del Sarto กับ Ring Jacket เองเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างหลายท่านอาจสงสัยว่าควรจะเลือกใส่อะไรดีนำ item เหล่านี้เนี่ยไป match กับสไตล์หรือเข้ากับตัวเองใน everyday look ได้แบบไหนบ้าง ก็อย่างตัว Casa Del Sarto เองเนี่ยก็จริงๆ Original Brand เนี่ยมาจากประเทศเกาหลีครับได้มีการทำงานร่วมกับ The Decorum มาค่อนข้างนานแล้วครับก็ทางเราเองเนี่ยก็ได้มีการคุยกันประสานงานร่วมกันมีการปรับ pattern มีการให้ feedback ซึ่งกันและกันนะครับในการนำเสนอสิ่งที่ที่สุดออกมาที่เหมาะสมกับลูกค้าของ The Decorum ออกมาให้มากที่สุดก็ได้มีการปรับฟิตของตัว Casa Del Sarto เองเนี่ยให้ใส่สวมใส่สบายใส่ง่ายแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นที่นิยมแล้วก็ที่ชื่นชอบของลูกค้าหลายคนที่ได้มีโอกาสได้ลองใส่หรือได้ลองเอาไปใช้งานกันจริงมาแล้วมี loose ที่ไม่ได้ slim มากเรียกว่าใส่ง่ายหลายท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่านำไป match กับลุคใน everyday look ได้เยอะค่อนข้างเยอะนะครับก็เน้นไปทาง sport jacket ซึ่งจริงๆ sport jacket ของ Casa เองเนี่ยเรามีให้เลือกถึง 11 แบบจริงๆเป็นลายผ้าที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆตามแต่ละล็อตหลายๆท่านอาจจะคอยติดตามก็จะพอจะเห็นบ้างว่าตัว Casa Del Sarto เองของเราเนี่ยก็จะ
มีหลายแบบ
มีผ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมี เป็นตัวผ้าลินินที่
มีวูด้วย
มีวูเข้ามาด้วยเหมือนกันในตัวที่เป็นผ้าของชุด Suit นะครับที่เป็นแบบ Jacket แล้วก็กางเกงที่เป็นผ้าเดียวกันเลย จริงๆเราก็จะมีที่เป็นผ้าวูที่เป็นของ Suit ที่เป็นสี navy กับสี dark grey นะครับซึ่ง2สีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นสีที่หลายท่านมีโอกาสได้ใส่ใช้งานกันอยู่บ่อยๆ อยู่แล้วนะครับ จริงๆตอนนี้เราจะมีแบบให้ทางผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถเลือกชมได้ที่หน้าร้าน The Decorum ทุกสาขาเลยครับเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีผ้าลายอื่นๆ สีอื่นๆ เข้ามาให้ทุกคนเนี่ยเลือกพิจารณาเพิ่มเติมว่าชอบสีไหนอยากใส่แบบไหนนำไป match กับสไตล์ใน everyday look ของแต่ละท่านได้ยังไงบ้างสำหรับตัว Casa Del Sarto เองเนี่ย feeling ของการใส่นะครับก็เวลาใส่เนี่ยจะรู้สึกเบาสบายใส่ง่ายด้วยเนื้อผ้าที่เป็นลินินด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้รู้สึกใส่สบายตัวมากขึ้นด้วยครับแล้วก็มีฟิตที่เป็น
มีความแบบ ความ boxy หน่อย
มีความ boxy หน่อยไม่ได้ slim มากอะไรเงี้ยครับก็ถือว่านำไปใส่กับหลายๆ ลุคได้ค่อนข้างง่าย match กับสีอื่นๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีในกับหลายๆสีหรือกับในแบบเสื้อผ้าชิ้นอื่นๆที่คุณผู้ชายหลายๆท่านอาจจะมีอยู่ในตู้เสื้อผ้าเดิมของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
match สีใช่
Casa Del Sarto เองเนี่ย Jacket ของเราจะเป็นแบบ full canvas ครับแล้วก็จะเป็น half lining ไม่ต้องห่วงเรื่อง structure หรือโครงสร้างของตัว Jacket เลยก็ยังไงใส่ใช้งาน
ก็ใช้งานง่ายเบาใช่ครับ
แล้วก็ทนทานแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ Ring Jacket เนี่ยเอาจริงๆเป็นแบรนด์ที่สามารถแบบหาได้ในทั้งในญี่ปุ่นหรือในประเทศต่างๆด้วยเหมือนกันเพราะว่า Ring Jacket เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ทำในญี่ปุ่นแล้วก็จะมีแบบการ collab กับร้านหลายๆร้านอย่างเช่นแบบเป็นพวกแบบ Beam หรือว่าแบบ Chips อย่างเนี้ยก็จะเป็น Ring Jacket for the Decorum แต่ pattern ของตัว Decorum ตัวเนี้ยถามว่ามันต่างจากตัว Ring Jacket ปกติยังไงก็คือของร้านเราเนี่ยปกมันจะกว้างนิดนึงแล้วก็ในช่วงของแบบกระดุมนะครับจะ roll ที่แบบเม็ดด้านบนสุด แต่ก็ในส่วนของ silhouette เนี่ยมันก็จะเป็นในแบบ slim fit นิดนึงจะต่างจากตัว Casa Del Sarto หน่อยตรงที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ boxy มากแต่จะเป็นแบบว่าออกเป็นทางแนว slim fit นะครับผมส่วนผ้าก็จะเป็นผ้า seasonal ต่างๆ อย่างเช่นแบบมีเป็นวูด้วยมีจะเป็นลินินในคอลเลกชันต่างๆครับทั้งในแบบ Jacket แล้วก็ใน Suit ตัว structure ก็เหมือนกันก็จะเป็นแบบ full floating canvas ทั้งตัวนะครับจะเป็น half lining ด้วยแต่แค่แบบในเรื่องของการสวมใส่เนี่ยก็หายห่วงในแง่ของความเบา เพราะจริงๆ Ring Jacket เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความเบาการใส่สบายอยู่แล้วการขยับอะไรแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นแบบไหนจริงๆก็สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับผมในการ matching ของ selection ที่เรามีตอนนี้ก็จะมีแบบเป็นผ้าวูที่เป็นผ้าบอลลูนผ้า hopsack สามารถใช้งานง่ายเอาไป match กับ jeans เอามาใส่กับเสื้อคอกลมหรือแม้กระทั่งแบบอย่างที่ชุดที่ผมใส่มันก็จะเป็นแบบ เสื้อเชิ้ต Oxford button down ใส่กับไทสักอันหนึงก็สามารถแบบเป็น business casual ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็สรุปไปแล้วก็จากที่การแบบว่าเรารีวิวกันไป 2 คนเมื่อกี้เนาะก็ในส่วนของ
ครับ
Ring Jacket มันก็จะแบบประมาณแบบมีความ slim fit นิดนึง แต่ในส่วนของ
ใช่
Casa ก็จะมีเป็นความแบบ
Boxy ขึ้นมากว่าหน่อยครับผม
boxy หน่อยๆนะครับผม
ก็เดี๋ยวเราสองคนจะ
ไป matching ในการแต่งตัวให้ดูว่าแบบชุด Casa ที่มีกับชุด Ring Jacket ที่มีจะออกมาเป็นสไตล์ไหนได้บ้างนะครับผม
แจ็คเก็ตที่มี ครับ นี่นะครับวันนี้ผมลอง match look ดูก็วันนี้เลือกเป็น silk knit จาก Decorum นะครับตัวนี้เป็น New Arrival ของทางร้านเลยที่เพิ่งเข้ามาใหม่สีที่เลือกเนี่ยยังเป็นสี Earth Tone อยู่เพราะยังอยากคุมโทนให้เข้ากับโทนสีของตัว Jacket ครับแต่แอบหยอดความ ลูกเล่นเป็นสีที่สว่างขึ้นมานิดนึงแล้วก็พอใส่กับตัว Jacket เนี่ยก็จะได้ลุคที่เป็น smart casual แล้วก็ใส่ค่อนข้างง่ายแต่ก็ยังได้สีสุภาพแล้วก็เป็นสีที่มีความเป็น monotone ที่เป็น earth tone อยู่ก็สามารถ match ได้ลุคประมาณนี้ครับ
จากโจทย์เมื่อกี้ที่แบบว่าเราเลือกกัน matching นะครับผมก็ได้เลือกที่เป็น Jacket ตัวเดิมที่เป็นแบบ สี dark navy hopsack นะครับผมที่เลือกตัวนี้ผมก็เพราะเห็นว่า Jacket มันมีความ casual แต่ก็ไม่ได้ casual จนเกินไปเลยเอามา match กับกางเกงสีเขียว แล้วก็เสื้อ Oxford Button Down นะครับกับไทที่เป็น 3 สีเพื่อให้เกิดเป็นลุคแบบ business casual นะครับไม่ดูทางการเกินไป แต่ก็ไม่ดูแบบว่าไม่เรียบร้อยจนเกินไปครับ ก็จบไปแล้วกับการ matching ชุดต่างๆของ Casa Del Sarto กับ Ring Jacket นะครับ เห็นไปแล้วว่าเราสามารถเอาไป match กับชุดอะไรได้บ้างแนวไหนต่างๆกันนะครับ
อืม
ก็สุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าแบบชุดที่มีเนี่ยสามารถนำมา match กับที่ร้านได้นะครับผม
ยังไงก็ลองเข้ามาสัมผัสดูเนื้อผ้าว่าชอบแบบไหนเลือกสีเลือกสไตล์ลองปรับลุคของตัวเองดูว่าใส่นี่แล้วมั่นใจไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว Decorum เองก็มีหน้าร้านถึง3สาขาจริงๆทุกๆท่านสามารถติดตามผ่าน Instagram ได้ด้วยแล้วก็เข้ามาที่หน้าร้านเพื่อเข้ามาลองไซส์ลองฟิตกันดูว่าชอบแบบไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็จะได้มีลุคที่เสริมสร้างความมั่นใจสนุกกับการแต่งตัว
ใช่ อยากเริ่มต้นยังไม่มีความมั่นใจก็สามารถมาสอบถามที่หน้าร้านทั้ง 3 สาขาได้นะครับ ว่าแบบจะคอยมี staff คอยช่วยเรื่องในเรื่องของการแต่งตัวการ matching หรือแบบว่าถ้าเรามี reference ในการแต่งตัวอยากแต่งตัวประมาณนี้ สามารถเข้ามาปรึกษาที่หน้าร้านทั้ง 3 สาขาได้เลยนะครับผม
เราสองคนก็ฝาก The Decorum ไว้
อ๋อฝากใช่แล้วก็
กับทุกท่านด้วยครับยังไงฝากติดตาม ทุกๆช่องทางเลยของ Decorum นะครับทั้งทางออนไลน์ออฟไลน์หน้าร้านหรือ
ใช่
Decorum Team ทุกๆท่านนะครับที่ทุกคนอาจจะรู้จักหรือติดตามกันอยู่แล้วก็ในปีนี้คิดว่าคงจะได้เจอเราสองคนบ่อย
มากขึ้น
มากขึ้นนะฮะครับ
นะครับผม
ก็วันนี้เราสองคน
ก็
น่าจะจบ
เพียงเท่านี้นะครับผม
เพียงเท่านี้ครับผมยังไงฝากติดตามแล้วก็สนุกกับการแต่งตัวกับ Decorum นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ